สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูรอบกันครับผม รอบเรา รอบห้างๆ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ตุลา ยี่สิบหกตุลาครับวันเสาร์ที่ยี่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เข้าหน้าหนาวเต็มตัวครับผม ไปเดี๋ยวไปดูว่า อากาศมันเย็นๆอ่ะมันก็เย็นมาวันสองวันแล้วล่ะ จะมีปลาอะไรเข้าไปนอนเล่นในในรอบเราหรือเปล่า นะครับ บุ้ม
อ่า
นั่น
ปลาอะไร
ปลา ฉลาด
สองตัวเหรอ ตัวเดียว กับหอย
ปลาฉลาดนี่แหละที่วันนั้นแผล แผลยังเพิ่งหาย อันตรายมาก
เทเอา เปิดฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ยนะมัดอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ ฝั่งไหน เมื่อก่อนนี้แบบ
มันก็ลื่นเลยนะ จับแบบ กล้ากลัว
กลัวซะมากกว่ากล้า
มันต้องทำไม่รู้ รอบข้างๆ
นั่น
นั่นคืออะไร
<laughs> หอย
นั่นคือจังหวัดหนึ่ง
<laughs> ประเทศไทย
ของประเทศไทย โอ้
<laughs> ได้
มด
ขวดนี้เอาขึ้นแล้วเหรอ
รอบสักก่อน จะมีอะไรเข้าได้
ก็ไม่มีอะไรเข้าจริงๆ <laughs> ตุ้ม หอย
ตุ้ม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 
อืมปากกา ปากกา อืม
ปากกา
ปากกาเหรอ อืมอืม แสดงว่าเพิ่งเข้าเนาะ
อืม
ทำไมปลา ปลากายปลากายไม่เข้า
บุ้ม
เพิ่งเข้ามั่ง อันนี้ปลากาย
ดู ดูรอบเลย
<laughs> อะไรจะเข้า
ปลาอะไร หมุนอุ้ยปุ้ย
ไม่มี เฮ้ย มี เอาหล่นเลย <laughs> ไม่เห็น
ปลาอะไร
มานบอกว่าก็เข้าช่องนี้แหละที่ออกอ่ะ
เออ
<laughs> ปลาเข้ามาเล่น อีกหนึ่งรอบพัง อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ยังได้อยู่ได้เห็นว่าอะไรนะ
ปลาอะไร
ปลาบู <laughs> ลงไปแล้ว
<laughs> ลงเรือไปแล้ว
ลง ลงเรือไปแล้วด้วย โอ้ หาประมาท หาประมาท เราพังๆดิ
ปลา กุ้งยังได้เลยโดดอยู่นะ ซึ่งหน้าตัวเองอ่ะ ใช่ไหม
อืม
กุ้ง กุ้งเหรอ
อืม
อย่าประมาท ไม่ใช่ประมาท
แล้ว โอ้โห ว่าเข้าไอ้นั่นอีกแล้ว
ฟึบ โอ้
อืมอืม
โอ้โอ้
อืม
โอ้
อืม
ปลาช่อน
อืม
อ๋อ
ปลาบู
<laughs> เหมือนปลาช่อนมากเลยอะ
ป่านนี้ก็ตายแล้วล่ะ
แล้วปลาอะไรเล็กๆกันอะ
ปลาอะไรหัวปลา มันเข้ามาจนตายแล้วนะปลาอะไรมันต้อง
ล่ะ ในนี้ไม่มีปลาช่อนเหรอ
มีแต่ว่ามันเข้ามันก็ตายมันก็ช่อนต้องขึ้นมาฮุบอากาศ
อืม
น้ำช่อนไม่ชอบอยู่น้ำลึกเลย อยู่แถวตลิ่ง
หมดยัง
อีกอันหนึ่ง
อันหมานเนาะ อึ๊บ อึ๊บ เห็นแล้วแม่ สองตัว ออกแล้วนะตัวนั้นกำลังออก
อ่ะ ปลาบูใหญ่หมดแล้วบ้าง แล้วรุ่นแบบ
รุ่นเด็กเล็กอะ
อืม อ่ะ ไปครับขึ้นไปดูสรุป ผลงานข้างบน ถือว่าหมานอยู่หรอกวันนี้ ครับผมผลงานของเราครับ ก็ถือว่าหมาน เพราะว่ามันรอบเป็นห้าง ปลาที่เข้ากันนี่แหละครับปลากาปลาบูปลาบูนี่ขาประจำครับ แล้วก็ปลาฉลาด น่าจะเป็นปลาตองไก่ตัวใหญ่ๆที่ได้ทำทอดมัน <laughs> โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปนานนานเลยครับเพราะว่าเอ่อทำเครื่องเสียง ทำลำโพงทำเครื่องเสียงก็จะทำรถแห่เล็กก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีเวลาไปตกปลา คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับขอบคุณ ท่านที่ชมคลิปตลอดนะครับผม เอา
ดีนะไม่โดดไปฮะ